ช่วงท้ายท่านผู้บัญชาการทหารบกพูดทีเล่นทีจริงแซวกับนักข่าวนะคะว่าช่วงใกล้ๆเทศกาลปีใหม่แบบนี้ขอให้ลืมเรื่องบาดหมางกันดีกว่าและขอให้เอาเวลาไปสวดมนต์ค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตก็คือดาบตำรวจที่เสียชีวิตจากเหตุปะทะที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ยอมรับว่าไม่คิดว่าเหตุการณ์จะรุนแรงบานปลายจนถึงขั้นจะต้องมีผู้เสียชีวิตค่ะขณะที่ครอบครัวของผู้ชุมนุมคปท.ระบุว่าจะต้องหาหน่วยงานที่ไว้ใจได้ชันสูตรศพก่อนค่ะติดตามรายงานจากคุณวรลักษณ์อิสรางกูลณอยุธยาค่ะ
ตำรวจกองเกียรติยศตั้งแถวรอรับร่างของดาบตำรวจณรงค์ปิติสิทธิ์ผู้บังคับหมู่งานจราจรสถานีตำรวจนครบาลตลาดพลูที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่เหตุปะทะกับกลุ่มผู้ชุมนุมคปท.ที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงเมื่อวานนี้ ผลการชันสูตรศพดาบตำรวจณรงค์พบว่าถูกกระสุนปืนยิงจากที่สูงเข้าบริเวณหน้าอกด้านขวา1นัดกระสุนทะลุตัดเข้าเส้นเลือดดำและเส้นเลือดแดงภายในช่องอกจนเสียชีวิต ส่วนลักษณะกระสุนถูกยิงจากบนลงล่างซ้ายไปขวาและหน้าไปหลัง ดาบตำรวจณรงค์เสียชีวิตในวัย 45 ปี เขาเป็นลูกคนกลางในจำนวนพี่น้อง3คน แม่และน้องสาวบอกว่าดาบณรงค์เป็นคนรักครอบครัว ปกติจะได้รับคำสั่งให้ไปปฏิบัติหน้าที่ในสถานการณ์ชุมนุมบ่อยครั้ง และมักไม่ค่อยเล่าเรื่องการทำงานให้ครอบครัวทราบ เพราะไม่ต้องการให้ทุกคนเป็นห่วง
ขอเถอะค่ะ ขอให้หยุดสักที เราไม่ต้องการให้ใครมาสูญเสียอย่างเรา มันขาดทุกสิ่งทุกอย่างไปอ่ะ คือเขาเป็นเสาหลักคนเดียวของบ้าน แล้วลูก หลายๆคนจะอยู่กันยังไง ขอเลยค่ะ อย่ามาฆ่ากันเองเลย ช่วยกันพัฒนาประเทศเลยค่ะ
ดาบตำรวจณรงค์มีลูก5คน คนเล็กวัยเพียง3ขวบยังไม่รับรู้ถึงการจากไปของผู้เป็นพ่อ ขณะที่ลูกสาวคนโตแม้จะภาคภูมิใจกับการทำหน้าที่ของพ่อจนนาทีสุดท้ายของชีวิต แต่เธอก็เสียใจที่จะไม่มีพ่ออยู่ร่วมแสดงความยินดีในงานสำคัญของชีวิต
อีกไม่กี่อึดใจประมาณ ปลายปีหนูก็จะรับปริญญาแล้ว <laughs> หนูอยากให้พ่อมา แต่ พ่อไม่มาแล้ว มาไม่ได้
มันไม่สมควรจะขนาดนี้ไงหนูไม่รู้ว่ามือที่สองมือที่สามหรืออะไรหนูไม่ทราบแต่คุณทำขนาดนี้เพื่ออะไรอ่ะคุณ มันถ้าเกิดเป็นครอบครัวคุณนะใช่ไหมคะ อย่างแฟนหนูอ่ะถึงม็อบจะสีไหนก็แล้วแต่ใครเขาก็ต้องไปแต่สีเหลืองสีแดงสีไหนเขาก็ต้องไปเพราะเขาหน้าที่เขา เขาต้องทำหน้าที่ของเขาอยู่แล้ว จะแบบไปบอกเขาว่าเขาอยู่ศีลไม่ศีลนี่มันไม่ใช่ไงคะมันเป็นหน้าที่ที่เขาต้องทำ
ผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งคนจากเหตุปะทะเมื่อวานนี้ คือนายวสุสุชันทบุตร ผู้ชุมนุมคปท.วัย 30 ปี ถูกยิงด้วยกระสุนทะลุช่องท้อง กระสุนถูกเส้นเลือดใหญ่ทำให้เสียเลือดมาก และเสียชีวิตในช่วง 3:45 น.ของวันนี้ ญาติเข้าให้ข้อมูลกับตำรวจเกี่ยวกับประวัติส่วนตัวของนายวสุ แต่ยังไม่รับศพออกจากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า เพราะอยู่ในระหว่างรอหาหน่วยงานที่ญาติเชื่อถือชันสูตรศพ นายวสุจบการศึกษาระดับปริญญาโทจากประเทศออสเตรเลีย ก่อนหน้านี้พ่อของเขาซึ่งเป็นตำรวจเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในจังหวัดปัตตานี ขณะที่สื่อมวลชนจากไทยรัฐที่ถูกยิงบาดเจ็บเมื่อวานนี้ คือนายสรวิทย์จำนงฤทธิ์ ล่าสุดอาการปลอดภัย แพทย์ผ่ากระสุนออกจากบริเวณบ่าตั้งแต่คืนที่ผ่านมา ขณะนี้รอสังเกตอาการไม่ให้ติดเชื้อ คาดว่าจะให้กลับไปพักที่บ้านได้ภายใน 3-4 วัน